สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยชมพูผลดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรมิดา รุงเจริญค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณแก้วระวังค่ะ
โรงเรียนของพวกเรามี บริษัทสร้างการดีค่ะ ได้นำเงินกิจกรรม ผลิตช่อดอกไม้และแจกันดอกไม้ค่ะ หลักการและเหตุผลเนื่องจากทางโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี เป็นโรงเรียนสู่เครือข่ายพัฒนาและกลุ่มพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานการศึกษาเมืองปากไหมงามค่ะ ทางโรงเรียนจึงได้แสดงโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน งานประชุม การแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง ช่อดอกไม้และแจกันดอกไม้ จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อมอบเป็นของที่ระลึกในการร่วมแสดงความยินดีในกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ดังนั้นบริษัทสร้างการดีจึงเล็งเห็นความจึงเล็งเห็นช่องทางที่จะหารายได้ของช่อดอกไม้ และแจกันดอกไม้สำหรับจัดจำหน่ายของทางโรงเรียนและคนที่สนใจค่ะ โดยจัดจำหน่ายผ่านทางสหกรณ์โรงเรียนบ้านเมืองปากสามัคคี โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินงานครั้งนี้ คือ การได้ปลูกฝังคุณลักษณะทั้ง ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต คือ หนึ่ง ทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง และ ห้า มีจิตสาธารณะค่ะ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้มีความเรียนรู้และทักษะการบริหารจัดการบริษัทสร้างดี สอง เพื่อผลิตและพัฒนาและจำหน่ายสินค้าที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาด สาม เพื่อพัฒนาคุณภาพ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต สี่ เพื่อพัฒนาการทำงานและการทำงานกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ
เป้าหมาย เป้าหมายที่หนึ่ง สมาชิกทุกคนในโครงงานมีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี เป้าหมายที่สอง สมาชิกทุกคนในโครงงานสามารถผลิต พัฒนา และจำหน่ายสินค้าที่มีราคาถูกกว่าท้องตลาดได้ เป้าหมายที่สาม สมาชิกทุกคนในโครงงานได้รับการพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต เป้าหมายที่สี่ สมาชิกทุกคนในโครงงานได้รับการพัฒนาการทำงาน และการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นได้อย่างมีความสุข ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ งบประมาณได้แบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง เงินยืมจากสหกรณ์โรงเรียนเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท ส่วนที่สอง หุ้นสมาชิกจำนวน สองร้อยสิบ หุ้น หุ้นละ สิบ บาท เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ การดำเนินงานบริษัทสร้างการดีสาขา โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี ในการดำเนินกิจกรรมการผลิตช่อดอกไม้ และแจกันดอกไม้จัดจำหน่าย ผ่านโรงเรียนผ่านสหกรณ์โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี และการขายสินค้าในนิทรรศการต่างๆ และงานต่างๆ โดยในการดำเนินงานทุกขั้นตอนจะมีคณะกรรมการดำเนินงาน และปปช สพฐ คอยตรวจสอบกิจการบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีค่ะ
ผลจากการดำเนินงานกิจกรรม ประโยชน์ที่ได้รับ ส่วนที่หนึ่ง สมาชิกมีรายได้ระหว่างเรียน และผลกำไรที่ได้นำมาจัดสรรดังนี้ จัดสรรให้คณะกรรมการบริษัท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดสรรเป็นทุนสำรองเพื่อพัฒนาบริษัท สามสิบเปอร์เซ็นต์ จัดสรรเพื่อพัฒนาโรงเรียน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปันผลให้ผู้ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สอง สมาชิกได้รับประสบการณ์ การพัฒนา ผลิต และจำหน่ายช่อดอกไม้ และแจกันดอกไม้ ส่วนที่สาม สมาชิกมีคุณลักษณะ ห้า ประการ ของโรงเรียนสุจริต ส่วนที่สี่ สมาชิกได้รับการพัฒนา ทักษะการทำงาน และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข จากการดำเนินงาน สิ่งที่ได้มากกว่ารายได้นั่นคือ ทักษะกระบวนการคิด พัฒนาสินค้าอย่างสร้างสรรค์ มีวางแผนการตลาด และ และการดำเนินงานเป็นขั้นอย่างเป็นขั้นตอน มีวินัยโดยใช้เวลาว่างและวันหยุดให้เป็นประโยชน์ ซื่อสัตย์สุจริต ตรงต่อเวลา ไม่ค้ากำไรเกินควร การอยู่อย่างพอเพียง คือการนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีจิตสาธารณะ เป็นการสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับตนเองและชุมชน
บริษัทสร้างการดีของพวกเราผลิตช่อดอกไม้และแจกันดอกไม้ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ